สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรคู่คี่หลักหน่วยบนแม่นๆนะครับสองสูตรนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับวิธีการคำนวณจะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนสี่ครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่สองหลักหมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ มาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับตั้งแต่งวดที่ออกหกแปดเจ็ดนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหกแปดเจ็ดนะครับงวดแรกเนี่ยทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขห้าเหมือนกันนะครับก็เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลออกหกแปดเจ็ดหลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้ห้ากับเก้าเป็นเลขคี่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับผลรางวัลออกสอง สอง เจ็ดดังนั้นหลักหน่วยบนได้เลขเจ็ดก็เป็นเลขคี่นะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้สี่กับศูนย์นะครับผลรางวัลออกสาม แปด แปดนะหลักหน่วยบนคือเลขแปดเป็นเลขคู่นะครับในสี่กับศูนย์ก็เป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับเป็นเลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะครับผลรางวัลอ๋อเป็นเลขคี่นะครับโทษทีนะครับเป็นเลขคี่ทั้งสองสูตรผลรางวัลออกสาม ศูนย์ เก้าเลขเก้าหลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับผมก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกเหมือนกันทั้งสองสูตรเป็นเลขคู่ผลรางวัลออกสาม ห้า สองเลขสองนี่เลขคู่นะครับถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สองกับหกนะครับเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลออกสาม เก้า สองหลักหน่วยคือเลขสองเป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปดกับสี่เป็นเลขคู่ทั้งสองสูตรนะครับผลรางวัลออกสอง สี่ หก หลักหน่วยคือเลขเลขหกเป็นเลขคู่นะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์กับแปดนะครับผลรางวัลออกสาม สอง สี่ หลักหน่วยเป็นเลขสี่คือเลขคู่นะครับก็ถูกต้องนะครับนี่ก็ศูนย์เลขคู่ แปดก็เป็นเลขคู่นะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุด สูตรที่หนึ่งได้เลขแปดเป็นเลขคู่สูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับดังนั้นหลักหน่วยบนในงวดถัดไปจะต้องเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลงวดล่าสุดสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกแปด ห้า สอง หลักหน่วยบนก็คือเลขสองนะเห็นไหมครับเป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ คำนวณไว้มันก็เข้าดีทั้งสองสูตรนะครับไม่มีตัวไหนยังไม่เข้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดเหมือนเดิมนะครับ แต่ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องไปรอดูนะครับคราวนี้มาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าทั้งสองสูตรจะได้คู่หรือได้คี่นะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยบนสี่ครั้งสองบวกกันสี่ครั้งได้แปดบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า บวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขห้า เท่ากับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า นะเก้าบวกห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่ บวกห้าได้สิบเก้า ได้เลขเก้า เป็นเลขเด่น ในคู่คี่ในตำแหน่งหน่วยบนเป็นเลขคี่นะครับ ดังนั้น ได้เลขเก้า สูตรแรกได้ เลขคี่นะครับมันจะหน่วยนี่จะเป็นคี่มาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นเลขหนึ่ง บวกสิบบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขสอง บวกสิบล่างคือเลขห้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสอง บวกสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสี่ และบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลขสอง เท่ากับ หนึ่งนี่บวกห้าได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด อืมไม่น่าจะใช่เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูสูตรนิดนึงนะครับ สิบหน้าสอง สิบท้ายสองอืมน่าจะผิดตรงนี้นะครับ สิบหน้าหนึ่ง สิบหน้าสองหน่วยท้ายสองตรงนี้น่าจะเป็นสิบ สิบ สิบท้ายนะครับขออนุญาตลบผิดพลาดอีกแล้วนะครับ รีบนะครับรีบรีบเขียนมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาด ตรงนี้จะต้องเป็นสิบท้ายนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังแล้วมันตัวเลขไม่ตรงกันนะครับถ้าเขียนผิด ถ้าเขียนสูตรผิดนะครับตรงนี้จะเป็นสิบท้าย สิบท้ายครั้งที่สองนะอันนี้ผมขอแก้ไขนะครับสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองอ่ะถูกนะคราวนี้ ขอขอแก้ไขตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะต้อง ตรงนี้ผมไปใส่สิบหน้า ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบท้ายนะครับสิบท้าย อันนี้เป็นเลขหนึ่งเลขห้าเลขสองเลขห้า เลขสอง ตำแหน่งนี้จะต้องเป็นเลขเก้านะครับ ตำแหน่งนี้จะต้องเป็นเลขเก้า เลขเก้า อ่ะบวกใหม่นะครับบวกใหม่เมื่อกี้ขีดตำแหน่งผิดไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งเนี่ยบวกห้าได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก ได้เลขหกนะครับ ดังนั้นสูตรที่สอง ได้เลขหก เป็นเลขคู่ ดังนั้นก็ต้องรอดูในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่จะถึงนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับมันมันมีสูตรที่เข้าแน่นอนละหนึ่งสูตรแต่ไม่รู้จะเป็นสูตรไหนนะไม่รู้จะเป็นคี่หรือจะเป็นคู่นะครับตรงนี้ถือว่าผมแจกสูตรเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดู ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าในงวดที่จะถึงนี้มันเข้าแล้วค่อยนำสูตรที่เข้านำไปคำนวณต่อในงวดหน้านะครับ มันตอบยากมากนะครับว่าตัวไหนจะเข้านะครับผมก็เลยลงให้ทั้งสองสูตรถือว่าแจกข้อมูลเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ก็จบไปนะครับผมสำหรับสูตรคู่คี่ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับช่วงท้ายก็ดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับผมใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอา ในคลิปหน้า จะลงสูตรเด่นนะครับคราวนี้สูตรคู่คี่น่าจะพอก่อนนะครับ อาจจะต้องไปดูสูตรเด่นเด่นบนเด่นล่างมาลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ